แห่ดูกว่า สี่ ล้านครั้ง หนุ่มมางานบวชเพื่อน ได้ยินแม่เพื่อนขึ้นไปร้องเพลง เอ่ยมาประโยคแรก น้ำตาไหล รู้สึกผิดทันที เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลังผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์เรื่องราวหลังได้เดินทางไปงานบวชเพื่อน พร้อมกับได้ระบุข้อความว่าน้ำตาจะไหล รู้สึกผิดแทบไม่ทัน พร้อมข้อความในคลิปอีกว่ามางานบวชของเพื่อนแต่แม่นาคร้องเพลงนี้ ซึ่งในคลิปจะเห็นได้ว่าแม่ของนาคได้ขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีที่ทำเอากลุ่มเพื่อนสะดุ้งกันทั้งงาน โดยเพลงนั้นมีเนื้อหาใจความว่าคบเพื่อนเลวมั่วสุมเสพของมึนเมา สูบกัญชาดมทั้งกาวทั้งกินเหล้า ทุรนทุรายใจแทบขาดอีกทั้งลงแดง ซึ่งคลิปดังกล่าวได้รับความสนใจจากชาวเน็ตเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็มีคนแห่เข้าไปชมแล้วกว่า สี่ ล้านครั้ง ท่ามกลางชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวน